โอเค มา re skill เลยนะ เพราะว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ลองอัพใหม่นะครับอันนี้ผม re skill ใหม่หมดแล้วนะครับนะ คือถ้าเป็นตอนแรกนี่ Acolyte นี่ผมอัพ Blessing ก่อนเลยนะ Blessing อัพเต็มนะครับ โอเค แล้วก็มาอัพ Increase Agility เพราะว่าเราเนี่ยเดินช้ามากนะ นั้นเนี่ยต้องกด Blessing แล้วก็เดินไปตีบอสนะครับ มันจะได้เร็วขึ้นนะ ส่วนไคลี่อันนี้แล้วแต่ใครจะใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อัพนะแต่ว่าใครที่ยังแบบว่ายืนไม่ไหวอะไรเงี้ย ก็อาจจะใส่กันบอสทีหนึ่งได้นะครับ แล้วเข้ามาสู่ skill ของ Monk นะ ก็อัพไปเลยครับ Spirit Sphere Attack อันนี้มันจะตีเป็น double เนาะตี 2 ครั้งนะครับผม แล้วก็เพิ่มระยะการยิงให้เราด้วยนะ แล้วก็มีบางท่าที่จะเพิ่มแบบระยะการยิงที่ค่อนข้างไกลไกลกว่า sniper ก็มีนะครับนะบางท่า skill ต่อมาเป็น Investigate นะครับ อันนี้ต้องอัพนะ โอเค skill Investigate ก็ดีนะ เพราะว่าพอเป้าหมายเนี่ยdefense เนี่ยมันมีเป้าหมายเยอะdefense เยอะขึ้นนะครับ skill เนี่ย damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะอันนี้ก็ดี อันต่อมาคือ Cry Wave Finger Offensive ผมไม่ได้อัพนะครับนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น skill ของพวก AGI เขาใช้กันเนาะ เพราะมันต้องกดมือนะครับนะ อันนี้ไม่ต้องเราไม่ต้องอัพครับสาย strength แล้วก็มาอัพอันนี้ช่วยนะครับ Iron Fist นะครับ เพราะว่าอันนี้เราจะอัพ AGI เป็นค่ารองนะ พออัพ AGI เป็นค่ารองเนี่ยเราก็จะได้ P Attack มาเพิ่มขึ้นบ้างบางส่วนนะครับ แล้วก็แน่ๆ Call Spirit เนี่ยต้องมีนะ เพื่อจะได้เรียกลูกบอลออกมาได้เรื่อยๆนะ แล้วก็เซนนะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนอัพ Critical Explosion ไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเอามาใส่ในช่องก็ได้นะ อัพไว้มันก็จะเพิ่ม damage ให้เราอีกนะครับผมนะ เพราะว่ามันบอกว่าถ้าอยู่ในสถานะ Critical Explosion PATK จะเพิ่มขึ้นอีก 10%แล้วเราไม่จำเป็นต้องใส่ท่านี้ เพราะว่าเรามี Rising Dragon ซึ่ง Rising Dragon เนี่ยมันจะทำให้เข้าสู่สภาวะ Critical Explosion เหมือนกันนะครับ damage ก็จะโดดไปเป็น 135,000 มา อันต่อมานะครับ เราจะอัพ Stop Base แต่เราไม่ได้ใช้ เรามาใช้ท่านี้นะ ท่านี้คือจะทำให้มีโอกาส 10%ส่งคืน Spirit Sphere นะครับ ก็อัพไว้นะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกปั๊บ Body Relocation อัพไว้ 1 นะ อันนี้ต้องใช้หนีบอสอะไรก็ตามแต่นะครับ หลบ skill นะ Gentle Touch อันนี้ต้องใช้อัพไปเลยเต็มนะครับ อันนี้คือถ้าตีธรรมดาจะมีโอกาส 35% เนี่ยในการเรียก Spirit Sphere กลับมานะครับ 1 ลูกเนาะ พออัพ Gentle Touch แล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็น Rising Dragon Rising Dragon ก็เป็นท่าสำคัญมากๆของชูล่าเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดสถานะ Critical Explosion ขึ้นมาได้นะ ก็ใช้แทนไอ้ Critical Explosion นั้นบนนะครับนะ อันเนี้ยเราไม่ต้องอัพมาอัพเป็นนี่มังกรแทนนะ Rising Dragon พอกดปุ๊บเราก็จะได้ลูกบอลเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ประหยัด skill ด้วยไม่ต้องแบบว่าแอคท่าเยอะนะ มันเสียเวลานะครับ กด2 skill ปุ๊บรู้เรื่องนะ โอเคกลับมาที่ power velocity นะครับ อันนี้อัพเต็มนะ 3 ท่านี้ก็คือจะมีเนี่ย assimilate นะครับ แล้วก็ gentle touch แล้วก็ power velocity พวกนี้เนี่ยจะส่งคืน spirit sphere ให้เราได้นะ เพราะนั้นเราต้องอัพ3ท่านี้นะครับ อันต่อมานะครับ เริ่มเป็นท่าหากินแล้ว Earthshaker นะ Earthshaker เนี่ย slow บอสได้ด้วยนะครับ อันนี้ลองใช้หลายรอบมาก แปลกใจมากปกติเล่นแล้วแบบไม่เคยเห็นบอส slow นึกออกไหมเออ พอใช้ท่านี้บอสแบบเดิน slow แบบเข้าหาเราอะเออแล้วเราก็แบบถอยหลังได้หรืออะไรก็ตามแต่นะ Earthshaker นะ ท่าต่อมานะครับเป็น Tiger Cannon นะ อันนี้ก็ท่าหลักที่ผมได้ลงไว้ในเพจนะครับ อันนี้มันสำคัญยังไงเขาบอกว่าเนี่ยคือมันยิง Spirit Sphere อานุภาพแข็งแกร่งด้วยนะ โอ้โห ใช้ว่าแข็งแกร่ง แล้วก็มี damage เนี่ยตามธาตุของอาวุธนะครับ PATK คูณ 700% บวกกับจำนวน Spirit Sphere คูณ 200% นะ แล้วก็ damage เนี่ยเพิ่มตาม HP ของเป้าหมายที่สูญเสียไป เออ อันนี้คือจุดสำคัญของมันเลยนะครับ ทุกๆที่เสีย HP 1%เนี่ย damage จะเพิ่มขึ้น 2%เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตีไปเรื่อยๆบอสแบบเลือดหายเลือดหายไปเรื่อย damage ท่านี้จะแรงขึ้นแบบมหาศาลเลยนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นอัพเต็มนะครับ โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็น Line in Lightning นะ อันนี้ผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ เออ อันนี้ก็จำเป็นนะครับ อัพไปเลย 10 skill ที่ผมบอกว่าแม่งชอบลงพื้นเนี่ยคือ skill นี่แหละครับนะ เพราะว่าเวลาสมมุติว่าเรามีลูกบอลกี่ลูกก็ตามเนี่ย มันจะยิงแบบหมดเลย หมด max เลยนะครับ แล้วก็ลงจุดเดิมๆซ้ำๆเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราวาง skill ไม่ดีนะครับ หรือว่าบอสมีการขยับตัวหนีเนี่ย ยังไงมันก็จะไม่โดนนะ มันจะลงพื้นแทนนะ นั้นท่านี้อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึง แต่ก็ถ้าโดนเต็มๆก็คือแรงมากนะครับ ท่านี้เนี่ยมัน stack ได้สูงสุด 20 ชั้นนะครับ เพราะนั้นใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือบอสก็จะโดน damage แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ ประมาณนี้นะ แต่เนี้ยคือข้อเสียของมันมีข้อหนึ่งก็คือ cooldown มันจะค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับ skill อื่น skill นี้ cooldown เยอะมาก cooldown แปรผัน 45 วิ อันนี้ขนาดผมใส่สนับบวก 8 ยังมากสุดได้แค่ 40 วินะ เปิดหมาด้วยนะ ได้แค่ 40 วินะครับ แต่ว่าผมใช้เลเวล 10 นะ เพราะว่าผมลองแล้วพอลดเหลือเลเวล 9 อ่ะ มันก็ damage มันก็หายหวบเหมือนกันนะครับ แต่ใช้เลเวล 10 ถามว่าหมุนทันไหมก็หมุนทันนะครับ ยังหมุนทันอยู่นะ อันนี้ต้องอัพนะครับ Spirit Sphere Mastery นะ อันนี้มันจะเพิ่มค่า P Pen ให้เรานะครับ ตามจำนวน Spirit Sphere นะครับ แล้วก็ Extraordinary นะครับ ตัวนี้มันจะ debuff ได้ เวลาถ้าบอสใส่ skill เราอย่างเงี้ย ไอ้ท่านี้ช่วย debuff ได้นะครับนะ พวก skill ของอย่างเช่น Doppel นะ ที่มันเป็น3แฉกใช่ไหม เวลาเราโดนปุ๊บเราจะหยุดแล้วก็ตายถูกไหม แต่เนี้ยพอโดนปุ๊บเราจะสามารถเคลื่อนที่ออกมาได้นะครับนะ มันจะมีแบบว่า effect debuff ขึ้นมารอบๆตัวนะ ท่านี้โอเคนะครับ อัพไปเลย คราวนี้เราก็จะมาตั้ง skill กำหนดเองนะครับผม อันแรกเลยก็จะเป็น skill ที่ใช้ buff เนาะ skill เรียกบอลก็จะมีเซนนะครับ แล้วก็มี Rising Dragon อันนี้ผมจับคู่กันไว้นะ เพราะว่าเวลาใช้มันก็คือจะคู่กันไปเลยนะครับ auto อันที่2นะครับก็ Tiger Cannon นะครับ Investigate แล้วก็ Kai Wave นะครับ โอเค ของผมจะแบบเอาท่า Body Relocation เนี่ยใกล้มือหน่อยนะ เอาไว้กลิ้งหลบนะครับ แล้วก็ที่เราจัด skill แล้ว โอเค แล้วก็ Blessing เอาไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ Tick Date เอาไว้หลังสุด เพราะว่าผมถนัดกด Tick Date บ่อยนะ <coughs> แล้วก็ skill ชุด อยู่หน้าแรก ที่เหลือก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ เพราะว่าไงเรา auto อยู่แล้วนะ Lightning Earthshaker นะครับ เหลืออะไรอีกอันหนึ่งว่า Power Velocity นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูว่า โอเค skill ไหนที่เราไม่ได้ใช้นะ อันไหน auto เราก็กด auto ไป ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็โจมตีอัตโนมัติจะเปิดตลอดนะครับนะ เพราะว่าการตีธรรมดาเนี่ยเราจะได้ Spirit Sphere คืนด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาย strength อ่ะมันก็มีตีบ้างนะครับ มันไม่ได้ตีเร็วเท่า AGI ก็ตาม แต่ว่าก็ได้คืนนะ เป็นครั้งเป็นคราวแล้วกันนะครับ แล้วก็ลำดับการไล่เนี่ยปกตินะครับ ไม่ต้องเรียงตาม skill นะ เพราะลองเรียงแล้วไม่ไหวนะครับ damage ลดนะ เปิด auto ทั้งแผนที่นะครับ โอเค อันนี้เราก็ได้ skill มาเรียบร้อยอ่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของอาวุธเงานะครับ อาวุธเงาเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นเลเวล6ได้จะดีมากนะ ตอนนี้ผมแค่เลเวล5ไม่กล้ากดเลเวล6นะครับ กลัวแตกนะ กลัวแตกแล้วเดี๋ยวเครียดนะครับ ก็ มันจะคล้ายๆของ Knight นะครับ ในส่วนของจารึกกับขยายนะ คล้ายกันเลยนะครับ ก็คือจะมีให้กดเพิ่ม strength ได้นะP Pen นะครับ P Attack นะครับ แต่เราจะไม่อัพค่า Dex กับค่า P Damage Bonus ที่เป็นค่าดิบนะ 2 อันล่างนี้เราไม่อัพนะครับ เราก็มาอัพแค่เนี่ยส่วนบนกับ 2 แถวด้านหลังนะครับนะ ส่วนขยายนะครับผม ขยายเนี่ยก็เราก็อัพเกือบหมดยกเว้น P Attack นะครับ อันแรกเราไม่อัพนะ P Attack ค่าดิบก็คือถ้าของเหลือจริงๆ ค่อยกดอัพนะครับ ถ้าของไม่เหลือไปกดอัพอันอื่นก่อน Final P Pen Final P Bow สำคัญนะครับ หรือว่าค่า Haste ถ้าใครยังค่า Haste ไม่พอ ไป Haste ก่อนก็ได้เนาะสำคัญเหมือนกันนะ แต่ว่าเชื่อไหมตัวผมอะพอเปิดอาวุธเงาได้ผมกดอัพอะไรก่อนรู้ไหม ผมกดอัพ Physical Life Steal ก่อน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาเราล่าบอสอะพอเราไม่มีดูดเลือดอะมันยืนยากมากครับนะไอ้ขวดเลือดอะมันช่วยอะไรเราไม่ได้นะไอ้ขวดเลือดที่ปั๊มๆกันอะ บางทีดอกครึ่ง cooldown ดอกเต็ม cooldown อย่างเงี้ย นะครับยืนไม่อยู่นะ นั้น Physical Life Steal เนี่ยอัพไว้เยอะๆดีที่สุดนะครับเวลาเรา trade กับบอสอะเรา trade ไปแล้วเราได้เลือดคืนอะเรายืนได้นานขึ้นนะครับ นั้นสำคัญนะครับนะโอเคส่วนด้านหลังพวกต้านสถานะอะไรเงี้ยสำหรับการเล่น PVP เนี่ยก็ เอาไว้ของเหลือก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปอัพแล้วกัน โอเคเนาะ อันนี้ผ่านนะครับมาถึงขั้นหน้านะครับ ขั้นหน้าเนี่ยผมจะเลือกเป็นใช้ Investigate นะครับเพราะว่า อันนี้มันบอกว่าสัมประสิทธิ์ damage ของ Investigate เพิ่มขึ้น 110% นะครับ ถ้าเทียบกับอันแรกคืออันแรกอ่ะมันเพิ่มสัมประสิทธิ์แค่ 35% นะเพราะนั้นอันแรกเนี่ยอย่าเพิ่งไปอัพเลเวลนะครับมันเปลืองนะ เราเปิดเลเวล3หรือเลเวล4ได้เนี่ยมันจะเปิดช่องนี้ได้นะครับเรามาอัพอันนี้ดีกว่า จะได้เปลืองของทีเดียวไปเลยเนาะ แล้วก็ Final Defense Effect 1% ของเป้าหมายเนี่ยจะเพิ่ม Effect Damage ให้ Investigate อีก 0.66% นะ ผมก็เลยเลือกใช้อันนี้นะครับ คายเวฟก็คล้ายๆกันเนาะ อันนี้แต่คายเวฟคืออันหลังสุดอะมันจะได้มีโอกาส 3% จะได้ Spirit Sphere คืน 1 ลูกนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ลองใช้นะแต่ว่าอาจจะลองใช้ดูนะครับว่าอันไหนมันแรงกว่ากันเนาะ พอนี้มันได้ Spirit Sphere คืนนะครับแต่โอกาสเกิดมันประมาณ 3% ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะแรงกว่า Investigate หรือเปล่านะ ด้วยเลเวลเท่านี้นะครับนะ อันที่2นะครับ ต่อมาก็เป็นพิมพ์ลายเนาะ พิมพ์ลายเนี่ยใช้เป็น power velocity นะครับ power velocity ก็จะเพิ่มสัมประสิทธิ์ damage โดยตรงเหมือนกันนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ finger offensive อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่อัพเลเวลเพราะว่าผมลองเงา 6 ก่อน เงา 6 ผมจะมาเปิดช่องนี้นะ power velocity ขั้นที่ 2 นะครับ อันต่อมานะครับ เราจะใช้เป็นอันนี้นะครับ Spirit Sphere Attack นะ ก็เพิ่ม Final P Damage Bonus ตรงๆเลยนะ อัพได้จนเต็มนะครับ ส่วน Base Stop เนี่ยผมไม่ได้ใช้นะ สาเหตุที่ไม่ใช้ Base Stop เพราะว่า Base Stop เนี่ยกิน Spirit Sphere ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าใครลองไปอ่านดูอะคือ cooldown มันค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็เวลาใช้อะมันจะออก skill เร็วมาก แล้วมันดูดลูกบอลแบบ หมดอะผมเอาออกมาใช้ทีไรนะ คือแบบรี skill อื่นไม่เคยทันเลย แล้วก็ damage แบบหายฮวบเลยนะครับ อ่ะ อันนี้เราอัพเป็น Spirit Sphere Attack เนาะ อันต่อมานะครับ พันธสัญญานะ พันธสัญญาเนี่ยตอนนี้เราใช้ได้อยู่ 2 อันนะครับ ในเซตของล่าบอสเนี่ยผมจะใช้อันนี้นะครับ ก็คือเรียกมีโอกาสส่งคืน Spirit Sphere นะ แล้วก็ในเซตของ KVM เนี่ยผมจะใช้เป็น Body Relocation นะครับ เพราะว่าอันนี้มันคือจะสามารถกลิ้งได้ 3 ทีนะ แล้วก็แต่ละทีเนี่ยมันเพิ่ม Final P Pen ให้เราด้วยนะครับ อีก 6% ซ้อนทับกันได้ 3 ครั้งนาน 12 วินาที นั้นถ้าเรากลิ้ง 3 ทีรวมกันเนี่ยก็ 18 เนาะ Final P Pen เราก็เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าโอกาสกลิ้ง 3 ทีน้อยมากครับ ไปลองแล้วนะ มันยากอะ่ะ นอกจากแบบกลิ้งกลิ้งกลิ้งแล้วก็หันมายิงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ได้อยู่นะครับนะ แล้วแต่ step คนเล่นแล้วกัน แต่ถ้าเปิดเงา 6 ได้ นี่ท่านี้เลย Tiger Cannon นะครับ เป็นท่าที่เราอาจจะต้องใช้กันนะในอนาคต อันนี้ก็ถ้าเปิดได้ผมคงมาใช้ Tiger Cannon นะครับ จบเรื่องอาวุธเงานะทุกคนนะ เข้าใจตรงกัน โอเค อันที่ 7 Spirit ถ้าเปิดได้นะนี่เลย Rising Dragon นะครับ อันนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะในกลุ่มนะ ก็ลองดูแล้วกันเนาะ อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะ ข้ามไปก่อนนะครับ